ก็สวัสดีครับนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพที่ชมช่อง ชีวิตใหม่สร้างได้นะครับวันนี้ก็เป็นวัน ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการปฏิวัติรัฐประหารนะครับเป็นช่วงที่เว้นวรรค ของที่เราจะต้องมาทบทวนตัวเองนะเพื่อจะเป็นพลเมืองดี ของประเทศตอนนี้ก็ ปล่อยให้ทางทหารก็เคลียร์นะครับ เรื่องบ้านเรื่องเมือง เรื่องกลุ่มอำนาจต่างๆที่มี ความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับ มาฟังนิทานนะครับก่อนที่แบตของโน้ตบุ๊กจะหมดนะครับ เป็นการทดสอบสาธิตนะ ตัวอย่างคนพลเมืองดีนะครับ เขาเป็นเพียง เขาเป็น คนเพียงคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่ง นะครับ ในอีกหลายพันคนที่หาเช้ากินค่ำในเมืองหลวงที่แสนจะศิวิไล ในความคิดของคนอื่นนะเมืองหลวงที่ศิวิไลสำหรับความคิดเห็นของคนอื่น แต่สำหรับเขามันเป็นเพียงเมืองที่แสนจะวุ่นวายและเห็นแก่ตัวผู้คนมักจะทำเป็น ไม่เห็นผู้อื่นนะครับไม่เห็นหัวคนอื่นนั่นแหละนะครับ แม้คนคนนั้นจะเดือดร้อนสักเท่าไหร่ไม่เคยมีความเห็นใจหรือสงสาร ในสายตาของคนเหล่านั้นแต่สำหรับเขาทนไม่ได้ทุกครั้งที่เห็นผู้อื่นเดือดร้อน แม้ว่าความเดือดร้อนนั้นจะเป็นความเดือดร้อนจริงๆหรือแกล้งเพื่อหลอกลวง หาผลประโยชน์อันน้อยนิดจากตัวเขา เขาไม่สนใจหรอกว่าผู้คนเหล่านั้นจะดูถูกเหยียดหยามเขาว่าเขาโง่ ให้มิจฉาชีพหลอกแค่ไหนก็ตาม หาก คนเรา หากไร้ความเมตตาและความเห็นใจกันและกัน โลกนี้ก็ไม่น่าอยู่อีกต่อไป อย่างน้อยก็มีคนกลุ่ม ดี เขาน้อมรับด้วยความเต็มใจและเขารู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่มีคนกล่าวแบบนี้กับเขา เพียงคำขอบคุณเบาๆก็ทำให้เขามีกำลังใจที่ทำดีต่อไปแล้ว สำหรับเขานั้นการทำความดีเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง แต่การทำความชั่วนั้นสมควรถูกประณาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ให้เกียรติกับอาชีพของตน เขารู้สึกโกรธแค้นทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับคนขับรถแท็กซี่ข่มขืนผู้โดยสาร เขามักจะแช่งหัก แช่งชักหักกระดูกคนเหล่านั้นให้ล่มจม แต่เขาก็รู้ว่าการสาปแช่งของเขาไม่มีผลอะไรกับคนเหล่านั้น ก็อย่างที่รู้กัน ในคนดีย่อมมีคนไม่ดีปะปนกันไป เขาขับรถแท็กซี่ ใกล้จะจบไปอีกหนึ่งวัน